ของไก่ครับมันเป็นของไม้
สวนครัวต่างๆนะคะมอบให้กับทุกท่านแบบฟรีเลยพร้อมรวมถึงอุปกรณ์การจัดสวนนะคะจากชลบุรีนี่แหละค่ะที่นำมาให้ทุกท่านได้มารับชม
ศูนย์การค้าแปซิฟิค พาร์ค ศรีราชา กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้อำเภอศรีราชา และกลุ่มเกษตร
ประเทศ เนื่องจากแหล่งผลิตไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดชลบุรีมีความได้เปรียบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ
นะคะ ด้วยค่ะ และนี่คือผู้ชนะเลิศนะคะทั้งหมด 6 นี่คือโฉมหน้านะคะผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศของเราทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกันค่ะ
ปลัดอำเภอศรีราชานะครับ ท่านสจเดชาจันเล็กนะครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ ท่านสจ เอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อนสจอำเภอศรีราชา และก็ท่านสจ สมเกียรติเกตวัฒานะครับ ของแต่ละสวนนะครับได้มา แสดง
3 2 1 ค่ะ และนี่คือการเปิดงาน โอเค